สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ V Victory ครับ กับสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ Growth Mindset Podcast ครับ คุณผู้ฟังเชื่อเหมือนกับผมไหมครับว่าในชีวิตของคนเรานั้น ถ้าเรามีเป้าหมายกับชีวิตมันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ แต่การที่จะทำให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จได้นั้น มันต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน และก็ต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปอย่างมากมายกว่าจะฝ่าฟันประสบความสำเร็จ และในหลายๆ ครั้งชีวิตเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามความฝันของเราได้อย่างรวดเร็ว และความลับครับของเศรษฐีหลายๆ คนเขาได้บอกไว้ว่า อีกหนึ่งความลับที่เศรษฐีไม่เคยบอกคุณ นั่นก็คือการสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตตัวเองครับ ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ เนื้อหาการสร้างปาฏิหาริย์มันสร้างได้ด้วยเหรือครับ และการสร้างปาฏิหาริย์ได้นั้นควรทำแบบไหนครับ วันนี้ครับ ผมเอาความลับของเศรษฐีจากหนังสือ การสร้างปาฏิหาริย์กับชีวิตนะครับ ของผู้เขียนนะครับนโปเลียน ฮิลล์ครับ ผู้แปลหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณบุญยนุชชมแป้นนะครับ เป็นหนังสือเนื้อหาที่ผมว่าต้องมาขบคิดกันเลยนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหาของหนังสือนะครับ ผมอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับประวัติของผู้เขียนนะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยคุ้นหูแล้วนะครับ ว่านโปเลียน ฮิลล์นี่คือใคร แต่หลายๆ คนก็ยังไม่ทราบว่านโปเลียน ฮิลล์เนี่ยคือใครนะครับ ผมจะขอเล่านิดนึงนะครับว่านโปเลียน ฮิลล์เนี่ยเขาเป็นบุคคลที่เริ่มศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จของผู้ประสบความสำเร็จ ยิ่งใหญ่หลายคนนะครับ ได้แก่แอนดรูว์ คาร์เนกีนะครับ โทมัส เอดิสัน และอเล็กซานเดอร์ แกรมเบลนะครับ ตั้งแต่เขายังอายุน้อยแล้วนะครับ เขาเป็นคนที่มีความใฝ่รู้แสวงหาความรู้ และหาความจริงจากแก่นของความรู้นะครับ ฮิลนะครับกลายเป็นนักวิชาการและนักคิดชั้นเยี่ยมคนแรกๆของโลกนะครับ ในสาขาศาสตร์แห่งความสำเร็จครับ และเป็นผู้เขียนหนังสือที่โด่งดังมากครับ Think and Grow Rich นะครับ คิดแล้วรวยนะครับ ก่อนอื่นครับผมอยากจะให้คุณผู้ฟังเข้าใจคำว่าปาฏิหาริย์ก่อนครับ จากเหตุการณ์ต่างๆ จริงหรือไม่ครับที่เรามักนึกถึงปาฏิหาริย์ขึ้นมาในยามที่ชีวิตถึงคราวจนตรอก หรือประสบกับอุปสรรคอันหนักอึ้ง เกินกว่าที่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะแบกรับไหวนะครับ จนในบางครั้งนะครับ เราถึงกับต้องวิงวอนให้ใครสักคนบนฟ้า ยื่นมือลงมาช่วยด้วยความเมตตา เราเปิดดูความหมายของคำว่าปาฏิหาริย์ครับ ในพจนานุกรมนะครับ ใกล้ตัวและพบว่าคำนี้นะครับ ถูกนิยามว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ครับ ความมหัศจรรย์หรือกระทำสิ่งที่ตามปกติทำไม่ได้ครับ ซึ่งเป็นนิยามที่ไม่ต่างไปจากสิ่งที่เราหรือใครหลายคนนึกถึงเมื่ออยากให้คำคำนี้กลายเป็นจริงขึ้นมา มันเป็นเรื่องแปลกมากแปลกดีนะครับ ที่ในหนังสือที่มีชื่อว่าปาฏิหาริย์สร้างได้จับจิตจุดปาฏิหาริย์เล่มนี้กลับไม่ทำให้เราเข้าใจคำว่าปาฏิหาริย์ตามความหมายที่เขียนไว้ข้างต้นเลย หนังสือไม่ได้พูดถึงการอ้อนวอนรอคอยการช่วยเหลือจากมือที่มองไม่เห็นนะครับ หรือภาวนาว่าชีวิตจะผ่านวิกฤตหรือประสบความสำเร็จอย่างที่มุ่งหวัง แต่พูดถึงวิธีคิดครับ และการจัดการกับความธรรมดาในชีวิต ที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ ทั้งการเติบโต การเปลี่ยนแปลง ความเจ็บปวด ความล้มเหลว ความโศกเศร้า และความไม่แน่นอนต่างๆ นานาที่ไม่มีใครปรารถนา แต่ก็เบือนหน้าหนีไม่ได้เช่นกันครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ นโปเลียน ฮิลล์ นะครับ ผู้เขียนหนังสือที่ขายดีที่สุดตลอดกาลนะครับ อย่าง Think and Grow Rich นะครับ รวบรวมวิธีจัดการกับสถานการณ์ในชีวิตที่ควบคุมได้ยากที่สุดด้วยปัจจัยอาจอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์ อย่างเรามากที่สุด อย่างจิต ที่ต้องผ่านการฝึกฝนเพื่อให้ฝ่าฟันความธรรมดาสามัญของชีวิต และพาตัวเองไปถึงจุดมุ่งหมายที่ตั้งใจไว้ได้ วิธีการเหล่านี้ครับ ที่ฮิลเรียกว่าปาฏิหาริย์และเขายืนยันว่าทุกคนล้วนสร้างได้ หากฮิลนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ เขาจะมีอายุเป็นสองรอบของอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์โลกในปัจจุบัน บริบทในโลกอาจจะเปลี่ยนไปมากมายหลังจากสมัยของฮิล แต่ความสามัญของชีวิตที่มนุษย์ต้องเผชิญนะครับ หลักการผ่านบททดสอบและฝึกฝนตนเองเพื่อบรรลุเป้าหมายในชีวิตไม่เคยเปลี่ยนไป จริงหรือไม่ครับว่าลองเปิดโอกาสให้คุณได้พบกับปาฏิหาริย์ในรูปแบบของบทเรียนที่บรรจุในหนังสือเล่มนี้ แล้วคอยตอบตัวเองว่าสำหรับตัวคุณนั้นปาฏิหาริย์สร้างได้หรือไม่ครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับมีเนื้อหาเกี่ยวกับปาฏิหาริย์หลายๆบทเลยนะครับ แต่ผมสนใจบทนี้บทหนึ่งครับที่อยากจะหยิบยกมาให้คุณผู้ฟังทั้งหลายได้รับฟังรับชม และก็สามารถจะเอาความลับต่างๆไปแชร์แบ่งปันเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง และผมคิดว่าเนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์ให้คนจำนวนมหาศาลแน่นอนครับ บทนี้ได้พูดถึงเกี่ยวกับการเอาชนะความยากจนด้วยปาฏิหาริย์ที่เราสร้างได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างความยากจนกับความร่ำรวย ไม่ได้วัดกันที่เงินหรือการครอบครองทรัพย์สมบัติเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมีความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่อื่นๆอีก สิบสอง ประการครับ ซึ่ง เจ็ด ประการในนั้นไม่ได้เป็นวัตถุสิ่งของ แต่เกี่ยวเนื่องใกล้ชิดกับ พลังทางจิตวิญญาณที่มนุษยชาติเข้าถึงได้ ต่อไปนี้คือคำอธิบายคร่าวๆนะครับ ถึงความร่ำรวยทั้ง สิบสอง ประการ เพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าจะเปลี่ยนความจนเป็นความรวยได้อย่างไรครับ ความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ในชีวิต สิบสอง ประการมีดังนี้ ประการที่หนึ่งนะครับ การสร้างทัศนคติบวก ทัศนคติคิดบวกนะครับ เป็นความร่ำรวยอันดับแรกในบรรดาความร่ำรวยทั้ง สิบสอง ประการเลยนะครับ เพราะความร่ำรวยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเชิงวัตถุหรืออื่นๆ เริ่มต้นจากสภาวะจิตใจครับ สิ่งเดียวที่เราแต่ละคนนะครับ มีอำนาจในการควบคุมอย่างสมบูรณ์ และไม่มีใครพลากไปได้ ทัศนคติของคนเราจะเป็นตัวสร้างพลังดึงดูดครับ ที่ดึงดูดวัตถุต่างๆ ไปต่างจากการดึงดูดความกลัว ความปรารถนา ความกังวล และความเชื่อ ทัศนคติครับยังเป็นปัจจัยกำหนดว่า คำว่าภาวนาของบุคคลหนึ่งจะให้ผลลัพธ์เป็นลบหรือบวก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับที่ทัศนคติคิดบวกจะเป็นความร่ำรวยประการแรกในความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ทั้ง สิบสอง ประการครับ ประการที่สองนะครับ การสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เริ่มต้นด้วยการดูแลใส่ใจสุขภาพ ซึ่งเป็นผลผลิตของจิตใจที่คิดถึงสุขภาพในด้านที่ไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บ แต่เป็นการรู้จักยับยั้งชั่งใจและรับประทานแบบพอดีครับ รวมถึงรักษาสมดุลในการทำกิจกรรมทางกายต่างๆ การรักษาทัศนคติเป็นบวกก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ที่มนุษย์เรารู้จัก ประการที่สามครับ เป็นการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในมนุษยสัมพันธ์ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับ มีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบ ได้แก่ ความเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง และกับผู้อื่น ทั้งสองรูปแบบล้วนทำให้ความลงรอยกลมเกลียวเป็นหนึ่งในความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ สิบสอง ประการครับ คนเรานะครับมีความรับผิดชอบลำดับแรกคือการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวจากภายใน ซึ่งต้องอาศัยการเอาชนะความกลัว การรักษาทัศนคติให้เป็นบวก และการสร้างเป้าหมายหลักของชีวิต ซึ่งจะทำให้เรามีศรัทธาอันมั่นคงในการทำภารกิจใดๆให้สำเร็จ จงหาสันติภาพ จงหาสันติภายในดวงจิตของตน แล้วการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับผู้อื่น จะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ความขัดแย้งในสัมพันธ์ของมนุษย์มักเป็นผลจากความสับสน ความคับข้องใจ ความกลัว และความคลางแคลงภายในของแต่ละบุคคล โดยสภาวะจิตด้านลบเหล่านี้มักสะท้อนผ่านไปยังผู้อื่นครับ ทำให้สร้างความกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ ความเป็นหนึ่งเดียวกับผู้อื่นนะครับ เริ่มมีความเป็นหนึ่งเดียวกับตนเอง เพราะนี่คือความจริงครับ ดังที่เชคสเปียร์ได้กล่าวไว้ว่า เหนืออื่นใดคือความซื่อสัตย์ต่อตนเอง เพื่อจะไม่ตบัดสัตย์กับผู้อื่น ผู้ที่ฟังคำตักเตือนดังกล่าวนี้ย่อมได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลครับ ประการที่สี่ครับเป็นอิสระจากความกลัวครับ ไม่มีใครนะครับที่ถูกกดขี่ให้เป็นทาสความกลัว แล้วจะร่ำรวย หรือเป็นอิสระความกลัวเป็นเหมือนใบเบิกทางเรียกปีศาจร้าย เป็นการสบประมาทพระเจ้านะครับ ผู้ประทานวิธีปฏิเสธสิ่งที่ไม่ปรารถนา ด้วยการให้คนเราควบคุมพลังจิตของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ ก่อนจะให้คะแนนตัวเองในข้อนี้นะครับ ลองสืบค้นให้ลึกลงไปในดวงจิตของตนเองให้แน่ใจว่า ไม่มีความกลัวพื้นฐานทั้งเจ็ดประการซ่อนอยู่ภายในครับ และจงจำไว้ว่าเมื่อความกลัวพื้นฐานทั้งเจ็ดประการถูกเปลี่ยนไป เป็นศรัทธา ชีวิตของคุณได้ดำเนินมาถึงจุดที่ครอบครองจิตใจตนเองได้แล้ว และการครอบครองนี้จะทำให้คุณได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาในชีวิต และปฏิเสธ ทุกสิ่งที่ไม่ปรารถนาครับ หากเราไม่เป็นอิสระจากความกลัว ความร่ำรวยอีกสิบเอ็ดประการในชีวิตก็อาจไม่มีความหมายใดๆเลยครับ ในบทถัดไปนะครับ คุณจะได้พบกับสูตรที่ใช้ในการเอาชนะความกลัว โรคภัยไข้เจ็บ และกลัวการเจ็บป่วย เจ็บปวดทางร่างกาย ลองนำสูตรนี้ไปใช้เพื่อเอาชนะความกลัวอื่นๆอีกหกประการนะครับ ประการที่ห้าครับ การสร้างความหวังที่จะบรรลุความสำเร็จในกายภาคหน้าครับ ความหวังคือใบเบิกทางของสภาวะจิตที่ดีที่สุดครับ นั่นคือศรัทธา ความหวังคือสิ่งจำเป็นสำหรับคนในยามฉุกเฉินครับ หากไร้ซึ่งความหวัง ความกลัวก็ย่อมเข้ามาแทนที่ครับ ความหวังคือพื้นฐานของความสุขในรูปแบบที่ลุ่มลึกที่สุด ซึ่งมาจากการรอคอยความหวังความสำเร็จในแผนการ หรือเป้าหมายที่ยังไม่บรรลุผลครับ ผู้ที่มองอนาคตโดยไร้ความหวังว่าตนเองจะกลายเป็นคนที่อยากจะเป็นในจุดที่อยากอยู่ หรือบรรลุเป้าหมายซึ่งเคยพลาดในอดีตครับ เป็นบุคคลที่น่าสงสารอย่างแท้จริง ความหวังนะครับทำให้ดวงจิตของเรา ตื่นตัวและคล่องแคล่ว ยังช่วยเปิดทางให้ศรัทธาได้เชื่อมโยงกับอนันตปัญญาด้วย ความหวังคือบุคคลแห่งความซื่อสัตย์และเป็นเหมือนผู้ตกแต่งอันศักดิ์สิทธิ์ของความร่ำรวยอีก สิบเอ็ด ประการครับ ประการที่หกครับ การสร้างวิสัยแห่งศรัทธาครับ ศรัทธาคือเครื่องมือในการสื่อสารระหว่างจิตสำนึกของมนุษย์ และอนันตปัญญาแห่งจักรวาลครับ ศรัทธาเป็นเหมือนดินอันสมบูรณ์ในสวนของจิตใจมวลมนุษย์ ซึ่งอาจก่อกำเนิดความร่ำรวยในชีวิตได้ เป็นเหมือนแหล่งน้ำทิพย์จากภายนอก ที่ทำให้เกิดพลังแห่งการสร้างสรรค์และการกระตุ้นความคิด ศรัทธานะครับเป็นเหมือนพลังชีวิตของดวงจิต และเป็นพลังไร้ขีดจำกัด ศรัทธานะครับเป็นคุณภาพแห่งจิตวิญญาณที่เมื่อหลอมรวมกับการภาวนาแล้วจะเชื่อมโยงเราเข้ากับอนันตปัญญาโดยตรงและทันทีครับ ศรัทธานะครับเป็นพลังที่เปลี่ยนพลังความคิดธรรมดาให้กลายเป็นพลังระดับจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นวิถีทางเดียวที่อนันตปัญญาถูกจัดสรรมาเพื่อประโยชน์ของมนุษย์ ประการที่เจ็ดนะครับ การสร้างความเต็มใจแบ่งปันสิ่งดีงามครับ ผู้ที่ไม่รู้จักศิลปะอันงดงามแห่งการแบ่งปันสิ่งดีงามกับผู้อื่น คือผู้ที่ยังไม่พบหนทางสู่ความสุขอันเป็นนิรันดร์ครับ เพราะความสุขโดยส่วนใหญ่แล้ว นั้นมาจากการแบ่งปันประโยชน์ส่วนตนและเรื่องดีๆของตนครับ จงจำไว้ว่านะครับ ขนาดของพื้นที่ในดวงใจคนอื่น ที่จะให้ใครสักคนเข้าไปครอบครอง ขึ้นอยู่กับความช่วยเหลือที่ใครคนนั้นส่งมอบออกไปในรูปแบบของการแบ่งปันครับ และจงจำไว้ว่า ความร่ำรวยทั้งหลายอาจเพิ่มเป็นทวีคูณด้วยกระบวนการง่ายๆครับ ในการแบ่งปันให้กับคนที่มีความต้องการ การเพิกเฉย หรือปฏิเสธที่จะแบ่งปัน สิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น คือการตัดการสื่อสารระหว่างบุคคลนั้น และดวงจิตของเขา ครูผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ท่านหนึ่งเคยบอกไว้ว่า ผู้ยิ่งใหญ่กว่าใครทั้งปวง คือผู้รับใช้ของคนทั้งหลาย นักปรัชญานะครับ อีกคนกล่าวไว้ว่า ช่วยเรือเขาให้ข้ามฟาก เรือเรานั้นไซได้แตะฝั่งตาม ทั้งนี้ครับ ยังมีนักปรัชญาอีกท่านกล่าวไว้อีกว่า สิ่งใดก็ตามเนี่ยที่ทำเพื่อผู้อื่น สิ่งนั้นท่านกำลังทำเพื่อตัวเองครับ ประการที่แปดนะครับ การสร้างแรงงานแห่งรักนะครับ ไม่มีผู้ใดนะครับที่จะร่ำรวยไปกว่าผู้ที่ได้ค้นพบแรงงานแห่งความรักนะครับ และแสดงออกซึ่งความรักตลอดเวลา เพราะแรงงานแห่งความรักเป็นรูปแบบ ขั้นสูงสุดในการแสดงถึงความปรารถนาของมนุษย์ครับ แรงงานเป็นตัวประสานระหว่างความต้องการและการตอบสนองความต้องการทั้งหมดของมนุษย์ เป็นผู้นำนะครับทางสู่ความก้าวหน้าของมนุษย์นะครับ เป็นสื่อที่ทำให้จินตนาการของมนุษย์ติดปีกด้วยการลงมือทำครับ กรรมกรแห่งความรักจะได้รับการชำระล้างบาป เพราะการเป็นเพราะการเป็นแรงงานแห่งรัก นั้นจะนำความปิติสุขมายังผู้ที่แสดงออกเอง จงทำในสิ่งที่คุณชอบทำที่สุดครับ แล้วชีวิตคุณจะมีคุณค่า ดวงจิตของคุณจะส่ง จะสูงส่ง และคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับความหวัง ความศรัทธา และเป็นกำลังใจให้แก่คนที่คุณพบเจอ การเป็นกรรมกรแห่งรัก คือยาที่เยี่ยมที่สุดสำหรับการรักษา ภาวะโศกเศร้า ความคับข้องใจ ความกลัว และยังช่วยสร้างสุขภาพกาย ที่แข็งแรงได้ไม่แพ้กัน ประการที่เก้านะครับ การเปิดใจกับทุกเรื่องครับ ความอดกลั้นนะครับ เป็นการแสดงออกของผู้ที่เปิดใจต่อทุกเรื่อง ทุกคนทุกเวลา ซึ่งเป็นคุณลักษณะขั้นสูงของผู้มีวัฒนธรรม และผู้ที่มีใจเปิดกว้างอยู่เสมอครับ เท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับการเรียนรู้อย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ครับ จึงเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อโอบรับและนำความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ในชีวิตทั้ง สิบสอง ประการมาใช้ จิตใจที่ปิดกั้นจะทำให้การสื่อสารระหว่างปัจเจกกับ อนันตปัญญาตีบตันครับ และกระทั่งตัดขาด จิตใจที่เปิดกว้างช่วยให้คนเราคงอยู่ในกระบวนการเรียนรู้แบบต่อเนื่อง และขนขวาย หาความรู้แบบไม่สิ้นสุดครับ เพื่อให้ได้ครอบครองความคิดของตน และนำพาไปยังเป้าหมายที่ปรารถนาได้ครับ ประการที่สิบนะครับ การสร้างวินัยในตนเองนะครับ คนที่เอาชนะตัวเองไม่ได้อาจกลายเป็นคนที่เอาชนะอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ ผู้ที่เอาชนะตนเองได้จะกลายเป็นผู้ที่เอาชนะชะตากรรมที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และยังเป็น ผู้ชนะโชคชะตาครับ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ของตนเอง ด้วยรูปแบบที่สูงสุดของการมีวินัยในตนเอง คือการมีจิตใจอ่อนน้อมเมื่อเขาผู้นั้นร่ำรวยมหาศาล หรือได้รับการยกย่องจากผู้คนมากมายในประโยชน์ที่เขาได้สร้างไว้ วินัยในตนเองครับ เป็นวิธีการเดียวที่คนเราจะครอบครองจิตใจตนเองได้เต็มที่ และกำหนดให้จิตใจนั้นได้รับสิ่งที่ตนต้องการ ประการที่สิบเอ็ดนะครับ การสร้างศักยภาพในการเข้าใจผู้อื่นนะครับ คนที่เข้าใจผู้อื่นได้ดีนะครับ คือคนที่ตระหนักได้ว่าทุกคนมีความเหมือนกันโดยพื้นฐาน ทุกคนมีวิวัฒนาการมาจากต้นตอเดียวกันครับ และกิจกรรมต่างๆที่มนุษย์ทำ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายเกิดจากแรงจูงใจพื้นฐาน เก้า ประการได้แก่ หนึ่ง อารมณ์แห่งรักครับ สอง อารมณ์แห่งสัมพันธ์ทางเพศครับ สาม ความปรารถนาทรัพย์สินเงินทองครับ สี่ ความปรารถนาการปกป้องตนเองครับ ห้า ความปรารถนาอิสรภาพทางร่างกายและจิตใจ หก ความปรารถนาได้รับการยอมรับและการแสดงตัวตน เจ็ด ครับ ความปรารถนาในการเป็นอมตะในชีวิตหลังความตาย แปด อารมณ์แห่งความโกรธ เก้า อารมณ์แห่งความกลัว ผู้ที่จะเข้าใจคนอื่นได้จำเป็นต้องเข้าใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะแรงจูงใจที่ทำให้เขากระทำการใดๆ ก็ย่อมเหมือนกับแรงจูงใจที่ทำให้คนอื่นกระทำเช่นนั้นภายใต้สถานการณ์เดียวกันครับ ศักยภาพในการเข้าใจผู้อื่นนั้นเป็นพื้นฐานของมิตรภาพทั้งหลาย เป็นพื้นฐานของการเป็นอันหนึ่งอันเดียว และการร่วมมือกับผู้อื่น รวมถึงเป็นพื้นฐานของภาวะผู้นำทุกรูปแบบ ที่ต้องอาศัยความร่วมมือ บางคนเชื่อว่าศักยภาพในการเข้าใจคนอื่นนั้นเป็นวิธีการอันสำคัญในการเข้าใจแผนการทั้งมวลของจักรวาลของพระเจ้า จงรู้จักตัวเองแล้วคุณจะเข้าใจคนอื่นได้อย่างดีครับ ประการที่สิบสองนะครับ การสร้างความมั่นคงทางการเงินหรือว่าการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะครับ สุดท้ายนะครับใช่ว่าจะสำคัญน้อยสุดนะครับ คือส่วนที่จับต้องได้ของความร่ำรวยทั้งสิบสองประการนั่นคือเงิน หรือความรู้ที่จะเป็นหลักประกันความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้คนเราได้ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่ได้เกิดจากการครอบครองเงินทองเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังเกิดจากบริการที่บุคคลหนึ่งส่งมอบออกไปด้วย เพราะบริการอันเป็นประโยชน์นั้นอาจถูกแปลงไปเป็นความต้องการของมนุษย์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งที่ต้องใช้และไม่ต้องใช้เงิน เฮนรี่ฟอร์ดนะครับมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่ใช่เพราะเขาสะสมเงินทองมากมายนะครับ แต่เพราะเขาได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับหนุ่มสาวนับล้าน และสร้างรถยนต์ที่น่าเชื่อถือให้คนจำนวนมากได้ใช้งานจนถึงปัจจุบันครับ ชายหญิงที่ได้เรียนรู้และนำศาสตร์แห่งความสำเร็จไปใช้จะมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือมั่นคงทางการเงิน เพราะพวกเขามีวิธีหาเงิน เขาอาจใช้เงินจนหมดหรือสูญเสียไปเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาด แต่เขาจะไม่สูญเสียความมั่นคงทางเศรษฐกิจ เพราะเขารู้แหล่งที่มาของเงิน และรู้วิธีติดต่อและได้รับประโยชน์จากแหล่งที่มานั้น แอนดรูว์ คาร์เนกีนะครับ คนที่ร่ำรวยที่สุดในยุคของเขา เป็นผู้สนับสนุนการจัดทำศาสตร์แห่งความสำเร็จครับ เพราะเขาเชื่อว่าทุกคนควรได้รับจากกับความรู้และทักษะในการสะสมเงิน ในบั้นปลายชีวิตของแอนดรูว์ คาร์เนกีนะครับ เขาบริจาคทรัพย์สินกว่าพันล้านดอลลาร์ โดยได้พูดกับผมสั้นๆก่อนเสียชีวิตว่า ผมได้มอบทรัพย์สินส่วนใหญ่ของผมกลับคืนไปสู่ คนที่เคยสะสมมันแต่เงินจำนวนนี้เล็กน้อย มากเมื่อเทียบกับความร่ำรวยสูงสุดที่ผมทิ้งไว้ให้กับผู้คนผ่าน ความรู้และทักษะความสำเร็จ ซึ่งผมได้วางใจมอบให้คุณช่วยส่งต่อกับโลกใบนี้ ตอนนี้ครับผู้อ่านน่าจะเข้าใจความย้อนแย้งของความยากจนที่แฝงอยู่ในความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ทั้ง สิบสอง ประการแล้ว และมันก็เป็นเรื่องน่ายินดีหากจะสังเกตว่าความร่ำรวย สิบเอ็ด ประการแรกนั้นจะเป็นของคนที่ยอมรับและใช้มันเพื่อดึงดูดความร่ำรวยประการที่ สิบสอง นั่นคือเงินครับ ดังนั้นครับนี่จึงหมายความว่าความยากจนอาจเปลี่ยนเป็นความร่ำรวย รวมถึงความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่ในชีวิตทั้ง สิบสอง ประการได้ จงโอบรับความร่ำรวยทั้ง สิบสอง ประการ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณจะกลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพราะความสำเร็จนั้นหาใช่สิ่งอื่นใด นอกจากการครอบครองพรทั้ง สิบสอง ประการนี้ สุดท้ายนี้ครับ ทั้งความยากจนและความร่ำรวยล้วนประกอบขึ้นอยู่ในความคิด และเป็นไปตามรูปแบบที่แต่ละคนสร้างและจินตนาการครับ โดยบุคคลนั้นจะถ่ายทอดความคิดที่ครอบงำอยู่ออกมาครับ คิดถึงความจนก็ย่อมดึงดูดสิ่งที่สนับสนุนความจน คิดถึงความร่ำรวยก็ย่อมดึงดูดสิ่งที่สนับสนุนความรวย กฎแห่งการดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันได้ แปลงความคิดให้กลายเป็นสิ่งสนับสนุนในปริมาณที่สอดคล้องกันครับ นี่คือข้อเท็จจริงที่อธิบายว่าเหตุใดคนส่วนใหญ่จึงเผชิญกับความทุกข์และความยากจนตลอดชีวิต นั้นเพราะเขาอนุญาตให้จิตใจตนเอง กลัวความทุกข์และความยากจน และปล่อยให้สถานการณ์เช่นนี้เข้ามามีอิทธิพลทางความคิด กฎแห่งการดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกันจะทำงานและชักนำสิ่งที่พวกเขาคาดการมาสู่ตัวเองครับ มาถึงตอนนี้ครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคุณผู้ฟังได้รับเนื้อหาหลักการสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงได้ครับ และก็สามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ ผมมีความเชื่อเหลือเกินครับว่า ข้อมูลนี้จากหนังสือของนโปเลียน ฮิลล์ที่เขาได้กลั่นกรองมาจากการทำวิจัยของคนที่สำเร็จมาจำนวนนับ ครั้งไม่ถ้วนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้กับคุณผู้ฟังมีกำลังใจนะครับ และก็ไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับ เพราะเราสามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองได้ครับ หากเนื้อหาสาระในหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ บางช่วงบางตอนผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทอดนะครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะ หาข้อมูลเพิ่มเติมโดยการที่สนับสนุนนะครับ เป็นเจ้าของตามร้านหนังสือชั้นนำนะครับ หรือไม่สามารถสั่งผ่านทางด้านออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับช่อง Growth Mindset สังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ และพัฒนาความคิดแบบยั่งยืนแบบก้าวกระโดดไปพร้อมๆกันครับ เราจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กันและกันตลอดไปนะครับผม ขอบคุณครับ